จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปดู Storetopup Digital Key ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ House of Game ถ้าใครอยากได้เกมใน PlayStation หรือว่าในโทรศัพท์ราคาถูกไปดูได้เลยครับที่ House of Game ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับ มาเลยครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับกับ Channel inat94 FIFA 15 Player Review ตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวตัว Special Card ตัวนี้ให้ดูครับ 99 Pace วิ่งอ่ะ 99 สูงที่สุดในเกม FIFA 15 เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันมา นี่ไงครับ 99 P Emerick Aubameyang ครับ วิ่ง 99 ยิง 90 เลี้ยงบอล 88 ส่งบอล 85 ความแข็ง 80 3 ดาว Weak Foot 3 ดาว Skill Move ก็โอเคอยู่ครับ ผมชอบ 4 ขึ้นอะแต่ 3-3 โอเคอยู่ เพราะความเร็วของมัน 99 เร็วที่สุดในเกมแล้วอะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่ามันเป็นยังไงบ้างในเกม ดูที่หน่อยจ้ะ 79 rating เองนะครับ มี Inform โบลัสซี่กองหน้าโบลัสซี่ดีมาเรียกองหน้า รูนี่แคม กอตราโดฮัสซาดมัติชฟิลิเปลูอิส คอเชลนี่คอมพานีคาวอลเกอร์แล้วก็ดิเกยาครับอยู่ในโก โอ้โห ใครว่ายิงเก่งชิบหายเลย มา 99 99 เฮ้ย 99 ครับ 99 ครับ 99 ครับ โอ้โห 99 อ่ะ เสียดายมันยิงไม่เข้าครับ เอเมริก Aubameyang เพเอเมริก Aubameyang อ่ะ เสียดายครับวิ่ง 99 เห็นหรือเปล่าโคตรเร็วมากเลย ขนาดคาวอลเกอร์นะครับยังเอาไม่ไหวอ่ะ คาวอลเกอร์นี่ sweaty แล้วนะครับ ยังหยุดมันไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ทันเลย วิ่ง 99 ก็ต้องอย่างนี้ดิ แพ้เอเมริก เอเมริก เอเมริก โอ้โห 3 ดาว weak foot อะ เอา โอ้ fuck man ดิมาเรีย ดิมาเรียมันมีข้างขวาที่ไหนวะ มันเข้าได้ไงอะ ข้างขวามันไม่มีเลยนะ มันยิงกับบอลเบนเลยอะดิมาเรีย เซดูดุมเบีย อ๋อ เฮ้ยส่งสวยงาม อะไรจาน อ๋อ โอ้โห จุดโทษ ไม่ได้จุดโทษอ่ะ แม่งยิงอัดโกเลยมา Come on 1-2 ครับ Aubameyang Aubameyang โอ้ยควาย โอ้โหเร็วมากแต่ยิงไม่เก่งว่ะ แต่มัน90นะครับยิงอ่ะ90ยังไม่เข้าอ่ะ Aubameyang Yes Aubameyang 2 โกแล้วที่มันส่งให้อย่างกับ assist อะครับแต่มันยิงยังไม่ได้เลยครับตอนนี้90ยิงอ่ะแต่มันยิงไม่ได้อ่ะ แต่ความเร็วนี่มัน เยี่ยมมาก Aubameyang เนี่ยผมชอบความเร็วมันนะ เฮ้ยเฮ้ยอาซาดว่าวฮาซาดว่าว มันดึงเสื้อจาน อ๋อ my god แม่งดีมาเรีย ธรรมดาดีมาเรียนะครับ โอ้โหรับบอลอย่างกับ99 dribbling อ่ะ ไปแล้วต้องเข้าลูกนี้ Aubameyang มันไม่ยอมเข้าว่ะ โอ้ my god อู้ ไป ดึงจาน จาน โอ้โห มันดึงผมเห็นเลยอะเห็นเลยอะแม่งเห็นชัดมาก โอ้ย โอ้ รับได้ ขอสักโกหนึ่งเถอะ กับ Aubameyang เนี่ยขอสักโกหนึ่ง โอ้โห โง่ละ เนี่ยมันดึงผม เห็นเต็มเต็มตาเลยอะ จาน สวย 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 ยา เอาได้ เอาได้ เอาจนได้ครับ Aubameyang นี่แหละความแข็งของมันครับ มันก็แข็งอยู่ แต่ยิงไม่เหมือน 90 ครับ เร็วก็ 99 ก็โอเคถูกอยู่ครับ แต่ยิงอ่ะไม่ใช่ 90 ยิง เชีย เชี่ย มันหลุดได้อะพาทริส เอฟราครับ ไม่เก่ง ไม่เก่งพาทริส เอฟรา จาน ผมหลุดแล้วอ่ะ ผมจะหลุดแล้วอ่ะ dirty ว่ะ dirty ชิบหายเลยอ่ะ โอ้ ไปแล้ว Oh my god. Come on, Seydou Doumbia. Oh my god. ทำไม Aubameyang ไม่เก่ง อีกอะเท่ากับดุมเบียสีชมพูนะ Oh my god. เซดู fucking ดุมเบียครับ ไปแล้วจ้ะ 99 ขอดูหน่อย ขอดู 99 หน่อย โอ้ โอ้ 99 ครับ แม่งหยุดไม่ได้เลย ว้า fuck Come on. Yes Aubameyang ยิงเข้าให้จนได้ครับ สวยงาม เฮ้ย โอ้โห โอ้ย ก็ชนะไปแล้วครับเกมนี้ แต่ผมต้องชนะใน extra time ครับ เพราะ Aubameyang ใน 90 นาทีอะ ยิงไม่เข้าเลยอะแต่ใน extra time มันยิงเข้าครับ ก็สำหรับวิดีโอรีวิวแพร์เอเมริก Aubameyang ของผมหมดไปก่อนวันนี้นะครับ ผมซื้อมาเห็นหรือเปล่านะ 850,000 ไม่คุ้มเลยครับยิงกับ ใครวะใบสีชมพูออบแปมีไม่ใช่ Aubameyang ใบสีชมพูดุมเบียครับ แค่ประมาณ 300,000 กว่า 350,000 ดุมเบียคุ้มกว่าตั้งเยอะครับ 300,000 กว่าเองอันนี้ตั้ง 850,000 ดูดิมันยิงไม่ได้เลยครับ แล้วถ้าผมจะให้แต้มแพรอเมริก Aubameyang Team of the Season วิ่ง 99 นี่นะครับผมให้ประมาณ 8 8.5 ครับ เพราะความเร็วผมชอบความเร็วมันมาก 99 อ่ะโอ้โหเยี่ยมมากเลย 99 ไม่มีใครทันมันเลยครับแล้วก็ 90 ยิงนี่ไม่จริงครับ 90 ยิงนี่ไม่จริงเลยเลี้ยงบอล 88 เลี้ยงบอลมันก็โอเคอยู่ครับแต่เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ไปซื้อเซดูดุมเบียมาดีกว่า 350,000 เองคุ้มกว่าตั้งเยอะครับสวัสตี้ดุมเบียก็สำหรับวิดีโอของผมหมดไปก่อนนะครับวันนี้อย่าลืมก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดปุ่มติดตามผมข้างล่างได้ถ้าอยากติดตาม FIFA 15 วิดีโอของผมในตอนต่อๆไปกันครับแล้วมาพบปากกับผมได้ครับที่เพจ inat94 ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับแต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ เฮ้ยถ้าเข้าตอนนี้โอ้ยถ้าเข้าตอนนี้สวยว่ะ
เฮ้ยเฮียแล้ว อะไรเข้าตอนนี้สวยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ
บอลคุยแล้วนะมันเด้งเข้าทางนี้วะ
้ เฮ้ย
เฮ้ยโดน
โด